อัปเดตข่าวสาร 29 ธันวาคม 2565
ข่าวดีเตรียมเฮ แจกเงินปีใหม่ผู้สูงอายุ บัตรคนจนรายเก่า รับเงินเดือนธันวาคม เพิ่มเงินอสม.เป็น 1,500 บาท รับเงินรอบ 2 415 บาท กลุ่มไหนโชคดี ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ข่าวดี บัตรคนจน เตรียมรับเงินรอบ 2 คนละ 415 บาท และกลุ่มนี้เตรียมรับเงินเพิ่ม 1,500 บาท ใครได้บ้าง รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ได้เบิกจ่ายและโอนให้แก่หน่วยงานและร้านค้าที่ชำระค่าสินค้าและบริการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคม 2565 ดังนี้ วันที่ 18 ธันวาคม เงินเข้าบัตรคนจน เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท และเงินชดเชยค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท เงินส่วนนี้สามารถสะสมและทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้ วันที่ 22 ธันวาคม เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน และมีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับเบี้ยความพิการ และแจ้งข่าวดีอีกหนึ่งเรื่อง นายอนุทิน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ว่ามีการหารือเรื่องของขวัญปีใหม่ 2566 จะเน้นการดูแลผู้สูงอายุ เพราะประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ ต้องมีการเตรียมการต่างๆ ในการดูแลผู้สูงอายุอย่างเต็มที่ และมีการวางแผน นโยบายและมอบหมายให้กองยุทธศาสตร์ และแผนงานเร่งทำการศึกษาและวางแผนยุทธศาสตร์ วิธีการต่างๆ ในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีและดูแลตัวเองได้ ในส่วนของอสม.เรื่องค่าป่วยการยังเป็น 1,000 บาทต่อเดือน มีการของงบประมาณกลางเพื่อขอเพิ่มเงินให้กลุ่มนี้เป็น 1,500 บาทในปี 2566 เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าอสม.จะได้เงินเพิ่มเป็น 1,500 บาทในเดือนไหน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ